ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็มาชมฟักแฟงนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นกล้าที่เหลือปลูกนะคะ ที่เราปลูกลงในแปลงนะคะ ก็เอามาปลูกทิ้งๆไว้กับต้นมะเขือนะคะ ตอนนี้ก็ให้ลูกนะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะแต่ก่อนนี้เขาก็จะเลื้อยตามพื้นดินนะคะ ทีนี้เราก็เอาไม้นะคะมาปัก ปักหลักทำให้ลูกเขาแบบให้อยู่แบบเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็จัดเถาเขาด้วยนะคะ ก็ปลูกไว้เถาเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ติดลูก สี่ห้า ลูกนะคะ ห้าหกลูกเนาะ แล้วก็จับเถาเขามัดนะคะ ให้ให้อยู่เป็น เป็นที่เป็นทางนะคะ ไม่ได้เลื้อยปิดคลุมต้นมะเขือนะคะ ก็จะให้เป็นระเบียบเนาะ ยอดเขาก็ยาวมาถึงนี่แล้วนะคะ แล้วก็ที่จริงเขาก็แตกกิ่งแขนงออกไปเยอะนะคะ แล้วก็ตัดแต่งออกบ้างเนาะวันนี้นะคะก็จะตัดลูกหนึ่งนะคะ ไปต้มจืดด้วยนะคะ แล้วก็จับเข้ามัดห้อยแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเดินไปเดินมากลัวเหยียบเถาเขานะคะ ก็เลยเกิดไอเดียนะคะ ทำ ทำไม้เป็นหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็จับลูกเขาห้อยเนาะก็ปลูกรวมๆนะคะ ไว้กับมะเขือที่เกิดเอง สามต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเถาของเขานะคะเนี่ย ก็ก่อนหน้านี้ก็จะดูรกๆหน่อยนะคะ อันนี้เราก็คือตัดแต่งกิ่งมะเขือออกแล้วนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือนี้นะคะ มีทั้งเพลี้ยทั้งอะไรแมลงเยอะค่ะ ก็เลยตัดแต่งใบออกไปด้วยเนาะ แล้วก็จะทำให้เห็นผลเนี่ยค่ะ ฟักแฟงสวยงามเลยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยดำนะคะ ที่เราสั่งต้นพันธุ์ข้อพันธุ์มาปลูกนะคะ ปีแรกก็จะไม่สวยนะคะ มีแค่สี่ต้นเนาะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดออกไปขยายได้สองกอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกอแรกกอดั้งเดิมเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ก็แตกหน่อดีมากค่ะ เนี่ย แตกหน่อออกมา สิบลำ ยี่สิบลำเยอะแล้วค่ะ แล้วก็โตเร็วนะคะ แล้วก็ดึง ดึงใบดึงกาบออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถาฟักแฟงที่เขาเลื้อยมานะคะ เนี่ย เขาเลื้อยมาจากต้นที่เราพาดูเมื่อกี้อะค่ะ มีต้นเดียวเนาะ ก็เลื้อยมาถึงนี่นะคะ แต่ว่ายังไม่ติดลูกเนาะ ก็พามาชม มุมนี้บ้างนะคะ อันนี้ภูมิใจมากเลยค่ะ อ้อยเนาะ ก็สั่งข้อพันธุ์มาปลูกตั้งสองรอบแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็กว่าจะได้เห็นแบบนี้นะคะ เข้าปีที่สองเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ก็อาจจะโดนเถาฟักแฟงคลุมนิดนึง แต่ก็รีบโตหน่อยนะ <laughs> และอันนี้นะคะก็จะเป็นยอดที่แตกออกมาใหม่นะคะ ติดลูกด้วยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหม จะเหลืองไหมนะคะเนี่ย เป็นดอกตัวเมียเล็กๆค่ะ วันนี้นะคะเราว่าจะตัด ฟักแฟงนะคะ ไปต้มจืดสักลูกหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นลูกที่ไม่ค่อยสวยนะคะ นี่รอยแมลงวันทองเจาะนะคะ ก็แรกๆเราไม่ได้คลุมถุงนะคะ ปล่อยให้เลื้อยตามดินนะคะ ตาม เถาวัลย์แถวนี้เขาก็ปิดคลุมด้วยค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมตัดมาแล้วนะคะ ก็ ตัดบ้างนะคะ โชว์บ้างเนาะ ก็ตัดได้แต่ลูกที่ไม่ค่อยสวยนี่แหละ ถ้าลูกสวยๆก็ไม่กล้าตัดใจ ตัดไปทำอาหารนะคะ อยากจะ ให้เขาคงความสวยไว้แบบนี้นะคะ ก็พอดีลูกนี้มีตำหนินะคะ ก็เลยได้ตัดไป ทำเมนูเนาะ ค่ะ และนี่ก็เป็นมะละกอนะคะ ที่ทยอยหามเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เด็ดไปบ่มไป ปาดก้นนะคะ ให้เขาเหลืองนะคะ ไว้ รับประทานนะคะ ก็ทยอยได้เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งทำส้มตำนะคะ แล้วก็เอาไว้กินสุกนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เด็ดมะละกอหามลูกนึงนะคะ จะเอาไปบ่มเนาะ แล้วก็ ฟักนะคะ เอาไว้ต้มจืดนะคะ